สองร้อยสิบเก้า วิสาขาวัตถุ ว่าด้วยนางวิสาขากราบทูลขอพร เรื่องฝนตกพร้อมกันสี่ทวีป ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณกรุงพาราณสีตามพระอัธยาศัยแล้ว เสด็จจาริกไปทางกรุงสาวัตถี เสด็จจาริกไปโดยลำดับจนถึงกรุงสาวัตถีแล้ว ทราบว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีในกรุงสาวัตถีนั้น ครั้งนั้นนางวิสาขามิคารมาตาเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายอภิวาทแล้วนั่งอยู่ณที่สมควร พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้นางวิสาขามิคารมาตาเห็นชัด ชวนให้อยากรับไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้าปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถา ลำดับนั้นนางวิสาขามิคารมาตาผู้ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เห็นชัด ชวนให้อยากรับไปปฏิบัติเร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้าปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถาแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ขอพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารของหม่อมฉันเพื่อเจริญกุศลในวันพรุ่งนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์โดยดุษณีภาพ ครั้งนั้นนางวิสาขามิคารมาตาทราบว่าพระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้วจึงลุกจากอาสนะถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณแล้วจากไป ครั้นผ่านราตรีนั้นเมฆฝนใหญ่ตั้งเขาขึ้นในทวีปทั้งสี่ตกลงมาอย่างหนัก ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายฝนตกในเชตวันฉันใดตกในทวีปทั้งสี่ก็ฉันนั้น พวกเธอจงสงสนานกายด้วยน้ำฝนเถิด นี้เป็นเมฆฝนใหญ่ครั้งสุดท้ายที่ตั้งเขาขึ้นตกพร้อมกันในทวีปทั้งสี่ ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระพุทธดำรัสแล้วพากันเอาจีวรวางไว้สงสนานกายด้วยน้ำฝน ลำดับนั้นนางวิสาขามิคารมาตาสั่งให้คนเตรียมของเคี้ยวของฉันอันประณีตแล้วสั่งสาวใช้ว่า ไปเถิดแม่สาวใช้เธอไปสู่อารามแล้วบอกภัตตาการว่า ถึงเวลาแล้วท่านเจ้าข้าภัตตาหารเสร็จแล้ว นางทาสีรับคำแล้วไปสู่อารามเห็นพวกภิกษุเอาจีวรวางไว้สงสนานกายด้วยน้ำฝนอยู่คิดว่าไม่มีภิกษุอยู่ในอารามมีแต่พวกอาชีวกกำลังสนานกายด้วยน้ำฝน จึงกลับไปหานางวิสาขามิคารมาตาได้กล่าวดังนี้ว่า แม่เจ้าไม่มีภิกษุอยู่ในอารามมีแต่พวกอาชีวกกำลังสนานกายด้วยน้ำฝน ครั้งนั้นนางวิสาขามิคารมาตาผู้เป็นบัณฑิตเฉลียวฉลาดมีปัญญาได้มีความคิดดังนี้ว่า พวกพระคุณเจ้าคงเอาจีวรวางไว้สงสนานกายด้วยน้ำฝนเป็นแน่ นางทาสีคนนี้เป็นคนเขลาจึงเข้าใจว่าไม่มีภิกษุอยู่ในอารามมีแต่พวกอาชีวกกำลังสนานกายด้วยน้ำฝน จึงสั่งสาวใช้ไปว่าไปเถิดแม่สาวใช้เธอไปที่อารามแล้วบอกเวลาว่า ถึงเวลาแล้วท่านเจ้าข้าภัตตาหารเสร็จแล้ว สมัยนั้นภิกษุเหล่านั้นชำระร่างกายจนหนาวแล้วนุ่งผ้าเรียบร้อยต่างถือจีวรเข้าไปสู่ที่อยู่ตามเดิม นางทาสีนั้นไปสู่อารามไม่พบพวกภิกษุเข้าใจว่าไม่มีภิกษุในอารามอารามว่างเปล่า จึงกลับไปหานางวิสาขามิคารมาตาได้กล่าวดังนี้ว่า แม่เจ้าไม่มีภิกษุในอารามอารามว่างเปล่า ลำดับนั้นนางวิสาขามิคารมาตาผู้เป็นบัณฑิตเฉลียวฉลาดมีปัญญาได้มีความคิดดังนี้ว่า พวกพระคุณเจ้าคงจะชำระร่างกายจนหนาวแล้วนุ่งผ้าเรียบร้อยต่างถือจีวรเข้าไปสู่ที่อยู่ตามเดิม นางทาสีคนนี้เป็นคนเขลาจึงเข้าใจว่าไม่มีภิกษุในอารามอารามว่างเปล่า จึงสั่งสาวใช้อีกว่าไปเถิดแม่สาวใช้เธอไปที่อารามแล้วบอกภัตตาการว่า ถึงเวลาแล้วท่านเจ้าข้าภัตตาหารเสร็จแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า พวกเธอจงเตรียมบาตรและจีวรถึงเวลาภัตตาหารแล้ว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระพุทธดำรัสแล้ว ครั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรเสด็จหายไปในพระเชตวันมาปรากฏที่ซุ้มประตูบ้านนางวิสาขามิคารมาตา เปรียบเหมือนคนมีกำลังเหยียดแขนที่คู้หรือคู้แขนที่เหยียด ประทับนั่งบนพระพุทธอาสน์ที่เขาปูไว้พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ครั้งนั้นนางวิสาขามิคารมาตารื่นเริงบันเทิงใจว่า น่าอัศจรรย์จริงผู้เจริญทั้งหลายไม่เคยปรากฏ ผู้เจริญทั้งหลายพระตถาคตทรงมีฤทธิ์มากทรงมีอานุภาพมาก เมื่อห่วงน้ำไหลนองไปแค่เข่าบ้าง เมื่อห่วงน้ำไหลนองไปแค่สะเอวบ้าง เท้าหรือจีวรของภิกษุสักรูปเดียวก็ไม่เปียกน้ำเลย จึงได้ประเคนภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยมือตนเอง กระทั่งพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จแล้วทรงละพระหัตถ์จากบาทนั่งเฝ้าอยู่ณที่สมควร กราบทูลว่า หม่อมฉันกราบทูลขอพรแปดประการพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ตถาคตทั้งหลายเลือกให้พรเสียแล้ววิสาขา นางวิสาขากราบทูลว่า หม่อมฉันทูลขอพรที่เหมาะสมและไม่มีโทษพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจงพูดมาเถิดวิสาขา เรื่องนางวิสาขาขอพรเพื่อถวายผ้าอาบน้ำฝนเป็นต้น นางวิสาขามิคารามาตากราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า หม่อมฉันประสงค์จะถวายผ้าวสิกสาดก ถวายอาคันตุกภัต ถวายคมิกภัต ถวายขิลานภัต ถวายขิลานุปัฏฐากภัต ถวายขิลานเภสัช ถวายทุวยาคูแก่พระสงฆ์และถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่ภิกษุณีสงฆ์จนตลอดชีวิต พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าเธอเห็นอำนาจประโยชน์อะไรจึงขอพรแปดประการกับตถาคต นางวิสาขามิคารามาตากราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า วันนี้หม่อมฉันสั่งสาวใช้ไปว่า ไปเถิดแม่สาวใช้เธอไปสู่อารามและบอกเวลาว่า ได้เวลาแล้วท่านเจ้าข้าภัตตาหารเสร็จแล้ว ครั้นนางไปสู่อารามได้เห็นภิกษุเอาจีวรวางไว้สงสนานกายด้วยน้ำฝนอยู่จึงเข้าใจว่าไม่มีภิกษุอยู่ในอารามมีแต่พวกอาชีวกกำลังสนานกายด้วยน้ำฝน จึงกลับเข้ามาหาหม่อมฉันบอกดังนี้ว่า แม่เจ้าไม่มีภิกษุอยู่ในอารามมีแต่พวกอาชีวกกำลังสนานกายด้วยน้ำฝน หนึ่ง การเปลือยกายไม่งามน่าเกลียดน่าชัง หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้จึงปรารถนาถวายผ้าวสิกสาดกแก่พระสงฆ์จนตลอดชีวิต สอง อีกอย่างหนึ่งภิกษุอคันตุกะไม่ชำนาญหนทางไม่รู้จักที่โคจรบิณฑบาตลำบาก ภิกษุอคันตุกะนั้นฉันอาคันตุกะภัตของหม่อมฉันแล้วพอชำนาญทางรู้จักที่โคจร จะเที่ยวบิณฑบาตได้ไม่ลำบาก หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้จึงปรารถนาถวายอคันตุกะภัตแก่พระสงฆ์จนตลอดชีวิต สาม อีกอย่างหนึ่งภิกษุผู้เตรียมตัวจะเดินทางมัวแสวงหาภัตตาหารเพื่อตนอยู่จะพลาดจากหมู่เกวียนหรือถึงที่ที่ตนจะไปอยู่เมื่อพลบค่ำจะเดินทางลำบาก ภิกษุผู้เตรียมจะเดินทางนั้นฉันคมิกภัตของหม่อมฉันแล้วจะไม่พลาดจากหมู่เกวียนหรือไม่ถึงที่ที่ตนจะไปอยู่ทันเวลาจะได้เดินทางไม่ลำบาก หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้จึงปรารถนาถวายคมิกภัตแก่พระสงฆ์จนตลอดชีวิต สี่ อีกอย่างหนึ่งเมื่อภิกษุไข้ไม่ได้โภชนาหารที่เป็นสัปปายะ อาพาธจะกำเริบหรือจะถึงมรณภาพได้ ภิกษุไข้นั้นฉันคีลานภัตของหม่อมฉันแล้วอาพาธจะทุเลาหรือไม่ถึงมรณภาพ หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้จึงปรารถนาถวายคีลานภัตแก่พระสงฆ์จนตลอดชีวิต ห้า อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ มัวแสวงหาภัตตาหารเพื่อตนเอง จะนำภัตตาหารไปถวายภิกษุไข้ในเมื่อเวลาสาย ตนเองจะอดอาหาร ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้นั้น ได้ฉันขีลานุปัฏฐากภัตของหม่อมฉันแล้ว จะนำภัตตาหารไปถวายภิกษุไข้ได้ทันเวลา ตนเองก็ไม่อดอาหาร หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้ จึงปรารถนาถวายขีลานุปัฏฐากภัตแก่พระสงฆ์จนตลอดชีวิต หก อีกอย่างหนึ่ง เมื่อภิกษุไข้ไม่ได้เภสัชที่เป็นสัปปายะ อาพาธจะกำเริบ หรือถึงมรณภาพได้ ภิกษุไข้นั้น ฉันคิลานเภสัชของหม่อมฉันแล้ว อาพาธจะทุเลาหรือไม่ถึงมรณภาพ หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้ จึงปรารถนาถวายคิลานเภสัชแก่พระสงฆ์จนตลอดชีวิต เจ็ด อีกอย่างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงเห็นอานิสงส์สิบประการ จึงได้ทรงอนุญาตข้าวต้มไว้ที่เมืองอันทกวินทะ หม่อมฉันเห็นอำนาจอานิสงส์เหล่านั้น จึงปรารถนาถวายข้าวต้มเป็นประจำแก่พระสงฆ์จนตลอดชีวิต แปด พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุณีทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ เปลือยกายอาบน้ำในแม่น้ำอจิรวดี ท่าเดียวกับหญิงแพทยา พวกหญิงแพทยาทั้งหลาย เย้ยภิกษุณีเหล่านั้นว่า แม่เจ้าทั้งหลาย พวกท่านยังเป็นสาว จะประพฤติพรหมจรรย์ไปทำไมกัน ธรรมดามนุษย์ควรบริโภคกามไม่ใช่หรือ ต่อเมื่อชรา พวกท่านจึงค่อยประพฤติพรหมจรรย์ เมื่อเป็นอย่างนี้ชื่อว่าได้หยิบฉวยเอาประโยชน์ทั้งสองแล้ว ภิกษุณีเหล่านั้นถูกพวกหญิงแพทยาเย้ยหยันต่างเก้อเขิน พระพุทธเจ้าข้า มาตุคาม เปลือยกายย่อมไม่งดงาม น่าเกลียด น่าชัง หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้ จึงปรารถนาถวายผ้าอาบน้ำแก่ภิกษุณีสงฆ์จนตลอดชีวิต พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วิสาขา เธอเห็นอานิสงส์อะไรจึงขอพรแปดประการกับตถาคต นางวิสาขามิคารมาตากราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายในพระธรรมวินัยนี้ จำพรรษาในที่ต่างๆ แล้วจะเดินทางมากรุงสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค ภิกษุเหล่านั้นจะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลถามว่า พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุชื่อนี้มรณภาพแล้ว เธอมีคติอย่างไร มีภพหน้าอย่างไร พระผู้มีพระภาคจะทรงพยากรณ์ภิกษุนั้นในโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล หม่อมฉันจะเข้าไปหาภิกษุเหล่านั้นแล้วถามว่า พระคุณเจ้ารูปนั้นเคยมากรุงสาวัตถีไหมเจ้าคะ ถ้าภิกษุเหล่านั้นตอบหม่อมฉันว่า ภิกษุนั้นเคยมากรุงสาวัตถี ในเรื่องนี้หม่อมฉันจะสันนิษฐานได้ว่า พระคุณเจ้านั้นคงใช้ผ้าวสุกสาดก คงฉันอคันตุกะพัด คมิกะพัด คีลานพัด คีลานุปัฏฐากพัด คีลานเภสัช หรือทุวยาคูของหม่อมฉันเป็นแน่ เมื่อหม่อมฉันระลึกถึงบุญกุศลนั้นก็จะเกิดความปลื้มใจ เมื่อหม่อมฉันปลื้มใจก็จะเกิดอิ่มใจ เมื่ออิ่มใจกายจะสงบ หม่อมฉันมีกายสงบจะมีความสุข จิตของผู้มีความสุขจะตั้งมั่น หม่อมฉันจะได้อบรมอินทรีย์พละและโพชฌงค์ หม่อมฉันเห็นอานิสงส์นี้จึงกราบทูลขอพรแปดประการกับพระตถาคตพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละดีละวิสาขาเป็นการดีแล้วที่เธอเห็นอานิสงส์นี้จึงขอพรแปดประการกับตถาคต วิสาขาเราอนุญาตพรแปดประการแก่เธอ คาถาอนุโมทนา ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนานางวิสาขามิคารมาตาด้วยพระคาถาเหล่านี้ว่า สตรีใดเมื่อให้ข้าวและน้ำก็เบิกบานใจ มีศีลเป็นสาวิกาของพระสุคต ครอบงำความตระหนี่ให้ทานซึ่งเป็นหนทางสวรรค์เป็นเครื่องบรรเทาความโศกนำสุขมาให้ สตรีนั้นอาศัยหนทางที่ไม่มีธุลีไม่มีกิเลสยวนใจ ย่อมได้กำลังและอายุทิพย์ เธอผู้ประสงค์บุญมีความสุขมีพลานามัยย่อมปลื้มใจในชาวสวรรค์ตลอดกาลนาน ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนาตอนนางวิสาขามิคารมาตาด้วยพระคาถาเหล่านี้แล้วเสด็จลุกจากอาสนะแล้วเสด็จกลับ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมิกถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตผ้าวสิกสาดกอคันตุกะภัตคมิกะภัตคีลานภัตคีลานุปัฏฐากภัตคีลานเภสัชทุวยาคูและผ้าอาบน้ำสำหรับภิกษุณีสงฆ์ วิสาขาภานวาระจบ